ลองเอามีตังเข้ามาในคอกน้ำซับมั่งนะคะ ที่แคบๆ ถ้าเอาน้ำโชคมาไว้ตรงนี้แล้วก็ปล่อยน้ำซับเข้าคอกใหญ่นี่น้ำโชครู้ว่า ตรงนี้มีคอกไอ้น้ำซับตายแน่ๆ วันนี้แม่ปล่อยเอามีตังมาปล่อยในคอกน้ำซับนะคะ น้ำซับพยายามจะขึ้นมีตังแต่ไม่สำเร็จ น้ำซับ ขึ้นได้ไม่ได้ ขึ้นได้ไม่ได้ ขึ้นได้ไม่ได้เอา ขึ้นได้ไม่ได้ ขึ้นได้แล้ว แต่เกาะไม่ค่อยอยู่เพราะว่าน้ำซับเล็บสั้นนะคะ น้ำซับเล็บไม่มีเกาะเหมือนน้ำโชคน้ำโชคเล็บเขายาวน้ำซับไม่รู้ว่าเขาเดิน ก่อนเขาจะมาเขาเล็บเขา
หงายหงาย
ไม่มีเกาะเห็นไหมเล็บเขาสั้นค่ะ เขาเลยเกาะกระดองไม่ค่อยได้กระดองเต่าค่อนข้างลื่นเนาะดูเล็บเขาไม่ค่อยยาวเล็บขาหน้าเขาอะค่ะ อันนี้น้องน้ำซับพยายามมาลื่นเห็นไหม จะไม่เหมือนน้ำโชคน้ำโชคนี่เล็บเขายาวจะเกาะติดปุ๊บเลยแต่ว่าน้ำซับลื่นจะล่วงอยู่เรื่อย เอาสู้ๆน้ำซับ ลูกเอา มีตังน้องนิ่งๆก่อนแต่ลูกน้ำซับเขาไม่ได้มีเล็บเล็บเขาสั้น มีตัง น้อง